ไม่ใช่โชคร้าย แต่นิสัยนี้ทำให้เงินก้อนหลุดมือ ถ้าคุณเป็นคนปีชวด และช่วงนี้รู้สึกว่าเงินเหมือนจะมาใกล้มาก แต่สุดท้ายกลับสะดุดทุกครั้ง ขอให้ฟังให้จบ เพราะเงินที่กำลังจะเข้ามาอาจไม่ได้หายไปเพราะโชคร้าย แต่อาจหลุดมือเพราะนิสัยเดียวที่คุณทำซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว หลายคนปีชวดมีจังหวะชีวิตที่แปลก หาเงินเก่ง มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ แต่เงินไม่ค่อยอยู่ เหมือนจับอะไรก็เกือบได้ แต่สุดท้ายก็พลาด และพอพลาดบ่อยๆ ก็เริ่มคิดว่าดวงไม่ดี ชีวิตไม่เข้าข้าง แต่ความจริงคือ ดวงไม่ได้ปิด เงินไม่ได้หนี มันแค่รอคนที่พร้อมจะถือมัน นิสัยที่ทำให้เงินก้อนหลุด ไม่ใช่การใช้เงินเกินตัวอย่างเดียว แต่คือการใช้ชีวิตตามอารมณ์ วันนี้รู้สึกดีก็กล้าเสี่ยง วันนี้เครียดก็ใช้เงินปลอบใจ วันนี้มีแรงก็รับทุกอย่าง วันนี้หมดไฟก็ปล่อยทุกอย่าง ชีวิตที่ขึ้นลงตามอารมณ์จะไม่เหมาะกับเงินก้อน เพราะเงินก้อนต้องการความนิ่ง ต้องการวินัย ต้องการความสม่ำเสมอ ก่อนเงินจะเข้า ชีวิตมักจะทดสอบเสมอ ทดสอบว่าคุณคุมตัวเองได้ไหม หลายคนปีชวดพลาดตรงนี้ พอเห็นโอกาสกลับรีบคว้า รีบตัดสินใจ รีบกระโดด ทั้งที่หัวใจยังไม่พร้อม ทั้งที่แผนยังไม่ชัด เงินก้อนจะไม่เข้า ถ้าคุณยังรีบทุกครั้งที่เห็นทาง เพราะความรีบทำให้คุณมองไม่เห็นความเสี่ยง นิสัยอีกอย่างที่ทำให้เงินพลาด คือการรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน รอให้พร้อมกว่านี้ รอให้มั่นใจกว่านี้ รอให้ดีกว่านี้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่ม เงินไม่อยู่กับคนที่รอ เงินอยู่กับคนที่ลงมืออย่างมีสติ คนปีชวดหลายคนฉลาด คิดเยอะ วิเคราะห์เก่ง แต่คิดนานเกินไป จนโอกาสเดินผ่าน แล้วพอพลาดก็โทษตัวเอง โทษดวง ทั้งที่จริงๆ คุณแค่ไม่กล้าก้าวในเวลาที่ควร อีกนิสัยหนึ่งที่สำคัญมากคือ การไม่กล้าตัดสิ่งถ่วงออกจากชีวิต บางคนรู้ว่า ภาระนี้หนักเกิน ความสัมพันธ์นี้ดูดพลัง หนี้นี้ไม่จำเป็น แต่ยังฝืนแบก เพราะกลัวเสียหน้า กลัวคนอื่นไม่พอใจ กลัวเริ่มใหม่ เงินจะไม่เข้า ถ้าชีวิตยังแบกสิ่งที่ไม่ควรแบก เหมือนเรือที่บรรทุกหนัก ต่อให้ลมดีแค่ไหนก็แล่นไม่เร็ว ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นปีชวดและรู้สึกว่า ใจเริ่มอยากปล่อยบางอย่าง อยากตัดบางคน อยากหยุดบางเรื่อง อย่าฝืนความรู้สึกนั้น นั่นคือสัญญาณว่าชีวิตกำลังจะเปิดพื้นที่ให้เงินเข้ามา ก่อนเงินก้อนจะเข้า ชีวิตมักจะวุ่น สับสน และเหนื่อยมากเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะดวงแย่ แต่เพราะชีวิตกำลังจัดระเบียบ เหมือนห้องที่กำลังจะจัดใหม่ ต้องรื้อก่อน ต้องรกก่อน หลายคนปีชวดท้อในช่วงนี้ แล้วถอย ทั้งที่จริง ๆ นี่คือช่วงที่ใกล้ที่สุด นิสัยที่ทำให้พลาดมากที่สุด คือการไม่ฟังสัญญาณเตือน ก่อนเงินจะหลุด ชีวิตจะเตือนเสมอ เตือนผ่านความอึดอัด เตือนผ่านความไม่สบายใจ เตือนผ่านเหตุการณ์เล็กๆ แต่หลายคนเลือกมองข้าม เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่าน จนกระทั่งเงินหายจริง ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ควรทำ แต่คุณกำลังจะฝืน หยุดก่อน เงินก้อนจะไม่เข้า ถ้าคุณยังฝืนสัญชาตญาณตัวเอง ข่าวดีคือ นิสัยเปลี่ยนได้ ทันทีที่คุณเริ่มนิ่ง เงินจะเริ่มนิ่ง ทันทีที่คุณเริ่มเลือก เงินจะเริ่มเลือกคุณ ไม่ต้องรวยทันที แค่หยุดนิสัยเดิม หยุดใช้เงินตามอารมณ์ หยุดตัดสินใจเพราะความกลัว หยุดแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วเงินจะค่อยๆกลับมา ไม่ใช่แบบฟ้าผ่า แต่แบบมั่นคง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าหลายอย่างตรง อย่าเพิ่งตกใจ เพราะการรู้ตัวคือสัญญาณของคนที่จะรวย คนที่เงินไม่อยู่ ไม่ใช่เพราะเงินน้อย แต่เพราะยังไม่พร้อมจะถือมัน ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยนี้ได้ เงินก้อนที่กำลังจะมาจะไม่หลุดมือ และชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และถ้าคุณสังเกตดีๆ ช่วงที่เงินก้อนกำลังจะเข้ามา ชีวิตมักจะทดสอบนิสัยเดิมของคุณซ้ำอีกครั้ง มันจะเอาสถานการณ์เก่าๆ คนแบบเดิม ปัญหาแบบเดิม กลับมาให้คุณเลือกใหม่ ไม่ใช่เพื่อกลั่นแกล้ง แต่เพื่อดูว่าคุณจะตอบสนองเหมือนเดิม หรือคุณเปลี่ยนแล้วจริงๆ หลายคนปีชวดพลาดตรงนี้ พอเจอสถานการณ์คุ้นเคย ก็เผลอตอบสนองแบบเดิม ใช้เงินเหมือนเดิม ตัดสินใจเหมือนเดิม ยอมเหมือนเดิม แล้วเงินก้อนก็หายไป แบบที่คุณไม่ทันรู้ตัว เงินก้อนไม่ได้หายเพราะมันไม่อยากมา แต่มันหายเพราะมันเห็นว่าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม และเงินไม่สามารถอยู่ในชีวิตที่วนลูปเดิมได้ ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นปีชวด และรู้สึกว่าเรื่องเดิมๆกลับมาอีกแล้ว อย่าเพิ่งท้อ นี่ไม่ใช่สัญญาณถอย แต่มันคือด่านสุดท้าย ด่านที่ดูว่าคุณจะเลือกตัวเอง หรือเลือกความเคยชิน คนที่ผ่านด่านนี้ได้มักจะบอกว่ามันยากมาก เพราะมันไม่ใช่การสู้กับคนอื่น แต่คือการสู้กับนิสัยตัวเอง นิสัยที่คุ้น แม้มันจะพาเจ็บ แต่มันปลอดภัย เพราะเรารู้ผลลัพธ์ แต่การเปลี่ยนคือการก้าวไปในสิ่งที่ไม่คุ้น ไม่รู้ผลและน่ากลัว เงินก้อนใหญ่จะไม่ไปกับคนที่กลัวการเปลี่ยน มันจะไปกับคนที่กล้า แม้จะยังไม่มั่นใจ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก และแทบไม่มีใครพูดถึง คือช่วงก่อนเงินจะเข้า คุณมักจะรู้สึกว่าคนรอบตัวไม่เข้าใจคุณ พูดอะไรก็เหมือนคนไม่ฟัง อธิบายอะไรก็เหมือนเหนื่อยเปล่า นี่ไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่ดี แต่เพราะคลื่นชีวิตคุณกำลังเปลี่ยน คนที่ยังอยู่คลื่นเดิม จะไม่เข้าใจคนที่กำลังจะไปคลื่นใหม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ชีวิตเปลี่ยนมักจะเงียบลงก่อน ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะไม่อยากอธิบาย พลังชีวิตกำลังถูกเก็บไว้เพื่อใช้กับสิ่งสำคัญกว่า ถ้าช่วงนี้คุณเริ่มไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากเถียง ไม่อยากพิสูจน์ ขอให้รู้ไว้ คุณไม่ได้อ่อน คุณกำลังฉลาดขึ้น เงินจะอยู่กับคนที่เลือกใช้พลังอย่างมีค่า ไม่ใช่คนที่ใช้พลังไปกับทุกเรื่อง อีกนิสัยหนึ่งที่ทำให้เงินก้อนหลุด คือการกลัวเสียมากกว่ากลัวพลาด หลายคนปีชวด พอเริ่มมีอะไรดีขึ้น กลับกลัวทันที กลัวเงินหาย กลัวผิดพลาด กลัวเลือกผิด ความกลัวนี้ทำให้คุณตัดสินใจช้าลง หรือไม่ตัดสินใจเลย เงินไม่อยู่กับคนที่กลัว เพราะความกลัวทำให้คุณลังเล และความลังเลทำให้โอกาสเดินผ่าน เงินก้อนใหญ่มักไม่เคาะประตูซ้ำหลายครั้ง มันจะมาดูคุณแล้วตัดสินใจ ถ้าคุณยังลังเล มันก็ไป แต่ข่าวดีคือ เงินจะกลับมาเสมอ ถ้าคุณเปลี่ยนจริง ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นปีชวด และรู้สึกว่าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ อย่าถามตัวเองว่ากลัวไหม ให้ถามว่าถ้าไม่ทำจะเสียอะไร คนที่เปลี่ยนชีวิตได้มักกลัวพลาดมากกว่ากลัวเสีย อีกสิ่งหนึ่งที่เงินไม่ชอบมากคือ การดูถูกตัวเอง หลายคนปีชวดเก่งกว่าที่คิด อดทนกว่าที่คิด แต่กลับพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่ง ฉันไม่คู่ควร ฉันยังไม่พร้อม เงินจะไม่อยู่กับคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับมัน ไม่ใช่เพราะเงินใจร้าย แต่เพราะคุณผลักมันออกไปเอง ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ฉันไม่มีทางได้ ชีวิตจะจำและทำตามนั้น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเริ่มอยากให้ชีวิตดีกว่านี้ เริ่มไม่พอใจกับที่เป็นอยู่ นั่นคือสัญญาณดีมาก คนที่ยอมรับสภาพจะอยู่ที่เดิม คนที่เริ่มอึดอัดคือคนที่กำลังจะเปลี่ยน อย่าดูถูกความอึดอัดนี้ มันคือแรงผลัก ไม่ใช่คำสาป เงินก้อนใหญ่มักเข้ามาหลังจากช่วงอึดอัดที่สุด เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องเจ็บก่อนจะแข็งแรง ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติ ทั้งที่ทำเท่าเดิม นี่ไม่ใช่เพราะคุณแย่ลง
แต่เพราะชีวิตกำลังอัปเกรด การอัปเกรดต้องใช้พลัง อย่าฝืน แต่ก็อย่าถอย ค่อยๆไปอย่างมีสติ และสุดท้ายอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ให้ดี เงินไม่หนีคนขยัน เงินไม่หนีคนเก่ง แต่เงินจะหนีคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเดิม ถ้าคุณเป็นปีชวดและฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่า เงินก้อนกำลังจะมาใกล้มาก และสิ่งเดียวที่ขวางอยู่ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ใคร แต่คือการตัดสินใจของคุณเอง ถ้าคุณเลือกเปลี่ยน เงินจะไม่พลาดคุณ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะเข้าใจว่า สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การหาเงิน และมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนปีชวดจำนวนมากไม่เคยรู้เลยว่า มันเป็นนิสัยเงียบๆที่ดูดเงินออกจากชีวิต นิสัยนั้นคือ การคิดว่าตัวเองต้องทนก่อนถึงจะได้ดี หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า ต้องลำบากก่อน ต้องเหนื่อยก่อน ต้องอดทนแบบไม่มีขีดจำกัด แล้ววันหนึ่งชีวิตจะให้รางวัล แต่ความจริงคือ ชีวิตให้รางวัลกับคนที่รู้ว่า ควรทนแค่ไหน และควรหยุดตรงไหน คนปีชวดจำนวนมาก ทนเก่งเกินไป ทนงานที่ไม่ใช่ ทนคนที่เอาเปรียบ ทนภาระที่ไม่ควรเป็นของตัวเอง และคิดว่าเดี๋ยวเงินก้อนจะมาชดเชย แต่เงินจะไม่มาชดเชยความเสียสละที่ไม่มีสติ มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณหยุดเสียสละผิดที่ ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเริ่มไม่อยากทนเหมือนเดิม เริ่มอึดอัดกับสิ่งเดิมๆ เริ่มถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องแบกขนาดนี้ อย่ากลัวความคิดนี้ นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว นี่คือสัญญาณของคนที่กำลังจะรวย เพราะคนที่ยังยอมทุกอย่างจะไม่มีพื้นที่เหลือให้เงินก้อน เงินต้องการพื้นที่ ทั้งในชีวิต ทั้งในหัว ทั้งในหัวใจ อีกนิสัยหนึ่งที่ทำให้เงินหลุดคือ การคิดแทนคนอื่นมากเกินไป กลัวเขาจะลำบาก กลัวเขาจะไม่พอใจ กลัวเขาจะเสียหน้า แต่ลืมคิดว่าตัวเองกำลังเสียอะไร คนปีชวดมักเป็นคนฉลาดทางอารมณ์ อ่านคนออก เข้าใจคนอื่นง่าย แต่นั่นเองที่ทำให้โดนใช้พลังโดยไม่รู้ตัว เงินจะไม่อยู่กับคนที่ใช้พลังไปกับทุกคน เงินจะอยู่กับคนที่เลือกใช้พลังกับสิ่งสำคัญ ช่วงนี้ถ้าคุณเริ่มไม่อยากอธิบาย ไม่อยากช่วยทุกเรื่อง ไม่อยากรับทุกภาระ ขอให้รู้ไว้ คุณไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนแย่ คุณกำลังเปลี่ยนเป็นคนที่พร้อมขึ้น ก่อนเงินก้อนจะเข้า ชีวิตจะบีบให้คุณเลือกเสมอ เลือกจะยอมหรือเลือกจะยืน เลือกจะกลับไปลูปเดิม หรือเลือกจะก้าวไปข้างหน้า และนี่คือจุดที่หลายคนพลาด เพราะการยืนน่ากลัวกว่าการยอม แต่เงินก้อนใหญ่จะไม่มาในชีวิตที่ยังคุกเข่า มันจะมาในชีวิตที่ยืนตรง แม้จะยืนอย่างสั่นๆ แต่ก็ยังยืน ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นปีชวด และรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังถูกเร่งให้ตัดสินใจหลายเรื่องพร้อมกัน อย่าตกใจ นี่คือช่วงเร่งเกียร์ของชีวิต เกียร์ที่ถ้าเข้าได้ ชีวิตจะวิ่งแรงขึ้นมาก แต่ถ้าเข้าไม่ทัน ชีวิตจะกระตุก การเข้าเกียร์นี้ไม่ต้องรีบ แต่ต้องชัด